เคยเจอมาก่อนหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมได้รู้ไม่ทันอย่างแน่นอนนะครับ
อยู่อเมริกา
เราไปกันที่จุดแรกกันก่อนค่อยๆดูทีละ step ครับ
นั่งแพ็คสมุนไพรนะคะ
เดี๋ยวมันจะคลี่ลงทีละนิดทีละนิดคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นกันที่เจ้าหน้าที่จากสำนักเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ทำงานเจ็ดวันรวดไม่เคยหยุดเลย
หรือว่าสคบกันก่อนนำไปโดยพันตำรวจเอกประทีป
ส่งเงินไปให้ลูกใช้ที่เมืองไทย
เจริญกันนะครับ เป็นรองเลขาธิการของสคบ
ส่วนลูกก็ใช้เงินเป็นเบี้ยเลย
ไปกันที่ร้านดารุมะซูชิบุฟเฟ่เซลมอนครับคุณผู้ชมครับ
เหมือนเป็นกระดาษเลยอะ แบบเหมือนกับ แม่นี่ปลูกต้นไม้ไว้
ที่สาขาเดอะแจ๊สรามอินทราพอไปถึงโอ้โหคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ต้นไม้มันก็งอกออกมา
ร้านเนี่ยปิดไม่สนลูกค้าไม่สนคนทำงานเลยนะครับ
เป็นสตางค์
ปิดเหมือนสาขาอื่นๆโดยที่หน้าร้านเขียนป้ายบอกเหตุผลว่า
พอทุกครั้งที่โอนเงินบอกลูกเอ้ยใช้เงินประหยัดหน่อยมันบอก
ขออภัยค่ะปิดให้บริการ
แม่พูดมาก
โดยทางผู้ให้เช่าสถานที่ก็ให้ข้อมูลนะครับว่าทางร้านเนี่ย
แล้วมันยังมาว่าแม่อีกนะว่า
อาการไม่ดีค้างค่าเช่า
แม่มีตังค์แต่แม่ทำไมเครียดตลอดเวลาเลย
มาสองเดือนแล้วนะครับ แล้วก็หายตัวไป พร้อมกับบอกนะครับที่ผ่านมาเนี่ยร้านขายดีมากๆลูกค้าเนี่ยนะครับมารอเต็มหน้าร้าน
ที่เครียดก็เพราะว่า อยากให้ลูกประหยัดเงิน
แต่เมื่อวันศุกร์ช่วงเช้าร้านเปิดก็มีลูกค้ามารอ
ไอ้ส่วนลูกก็คิดว่าแม่นี่อุ้ยได้ตังค์ง่าย
จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าร้านเนี่ยปิดกระทันหัน
ๆ กว่าแม่จะได้ตังค์เนี่ยโอ้โหแม่ต้องนั่งแพ็คสมุนไพรขายของ
ทางสถานที่ให้เช่าก็เพิ่งมาทราบข่าวเหมือนกัน พันตำรวจเอกประทีปบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับ ดูจากทรงขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะฮะพฤติกรรมของเจ้าของร้านเนี่ยซอเจตนาโกงนะครับ
เจ็ดวันไม่เคยหยุดเลย โทรหาลูกทีไร
เนื่องจากเจ้าของร้านเนี่ยก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าทรงธุรกิจมันไม่ดีก็เลย
ลูกบอกมีอะไรแม่ แม่ก็บอกคิดถึงไงเลยโทรมา
จัดโปรโมชั่นเร่งระดมโปรโมชั่นยิ่งซื้อเยอะจะได้ราคาถูก
รอให้ลูกโทรมานี่ลูกมันจะไม่โทรอ่ะ
และเพิ่งทำมาได้ไม่นาน
มันจะโทรตอน แม่
พอกอบโกยไงคุณผู้ชมครับได้เงินมาเยอะก็ชิ่งเลย
ขอตังค์หน่อย นั่นแหละ
ทางสคบได้ออกหนังสือนะครับ
ลูกจะโทรมาหาเราตอน
เรียกตัวของเจ้าของร้านนี่แหละนั่นก็คือนายเมธาชลีสุข
มีเรื่องเดือดร้อน ต้องใช้เงิน
เจ้าของกิจการมาให้ข้อมูลแล้วแต่อะไรรู้ไหมครับเขาติดต่อไม่ได้
ลูกมันถึงจะมีเวลาคุยกับเรา ไอ้ทีเราคุยกับมันเนี่ย
และจากการตรวจสอบข้อมูลกับตำรวจคนเข้าเมืองอ้าวคุณผู้ชมฮะ
อ่ะมีอะไร เออ
พบว่านายเมธาเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วโอ้โหนี่วางแผนมาตั้งแต่ต้นนะครับคุณผู้ชมครับ
แค่นี้นะ วางหูละ ไม่มีเวลาธุรกิจเยอะมากลูก
ซึ่งข้อมูลของสคบตรวจพบนะครับว่าช่วงแรกเจ้าของร้านเขาประกอบธุรกิจอาหารจริงนะ
ธุรกิจมันเยอะ ไม่มีเวลาที่จะคุยกับแม่
แต่เขาดันไปเจอปัญหาหนี้สิน
เฮ้อ เวลาแม่เตือนเรื่องอะไร
ก็เลยจัดโปรโมชั่นแต่ราคามันไม่สอดคล้องเลยกับสถานการณ์จริงเพราะอะไรฮะ
ใช้เงินประหยัดนะลูกนะ มันว่าแม่พูดมาก
ต้นทุนแซลมอนเนี่ยมันสูงมาก
มันบอกว่าแม่นี่แก่แล้วแก่เลย
แต่เอามาขายในราคาถูก แล้วก็ยังมีหนี้สินจากซัพพลายเออร์
แก่เฉยๆมันบอกแม่นี่แก่เฉยๆ
และค้างค่าเช่าที่ จึงจัด
เหมือนวัตถุโบราณ
โอ้โห เรียกว่าโปรหลอกเลยนะครับ จัดโปร หนึ่งเก้าเก้ากินไม่อั้น
แต่เนี่ยวัตถุโบราณคนเนี้ย
และเพิ่งขายได้ไม่นาน การกระทำนี้สคบบอกว่าคุณเข้าข่ายเจตนาฉ้อโกงชัดเจน ในส่วนของการดำเนินการตรวจสอบต้องแยกออกเป็นห้ากลุ่มนะครับ
มันยังมองไม่เห็นวัตถุโบราณเลยมันยังมันยังมองไม่เห็นว่า
หนึ่งก็คือกลุ่มผู้เสียหายที่ซื้อคูปอง
วัตถุโบราณคนเนี้ย
สอง พนักงานในร้าน สาม แฟรนไชส์ สี่ ซัพพลายเออร์ และ
ทำงานส่งเงินให้มันใช้
กลุ่มที่ ห้า ก็คือเจ้าของสถานที่
มันมัน
กรณีนี้การซื้อขายคูปองผ่านทางแอปพลิเคชัน
มันคิดว่าเป็นวัตถุโบราณโทรไปมันรำคาญ
หากปิดไปมันจะไม่มีหลักฐานเลยนะ
โทรทีไรมันรำคาญทุกทีลูกรำคาญ
จึงขอให้ผู้เสียหายให้ปริ้นเอกสารไว้เพื่อดำเนินการเป็นหลักฐานของคดีได้
มันจะบอก พูดมากจังมันจะพูดอย่างนี้
ส่วนกรณีของกลุ่มผู้ค้าที่กดคูปองมาขายต่ออีกครั้ง
เหนื่อย
ตามนิติกรรมสัญญาคนที่รับผิดชอบโดยตรง ก็คือคนที่